สุดยอดครับ น้ำพริก แมงกะชอนนรกแตก นี่ยังเผ็ดได้ใจเลย ใส่ทั้งพริกพริกสดพริกแห้ง
มาครับมา มื้อนี้เราได้จีซ้อนครับของฝากจากอุบลครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นสิมาเอาปีกมันออก เนี่ยปีกมันออกเรียบร้อยแล้วพักไว้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผักของเฮาบาดนี้ นี่ ดอกแคปลาหรือดอกแคนาครับเฮาสิเอาใส่มันออกเขาเอิ้นเกสรมันบ่หืออ่าเอาออก อันนี้สิมาล้างหลายน้ำอยู่เนาะ มื้อเช้านี้ไปเก็บมามื้อเช้านี้ได้หลายอยู่อันนี้ เฮาสิมาลวกไว้เบิดเลยครับ มาล้างจักสองน้ำสามน้ำพุ่นแหละ ลวกลวกเรียบร้อยแล้วนี่เฮาสิไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะสามารถเก็บได้เป็นปีเป็นพุ่นละ หน้า บ่แม่นหน้ามันก็ได้กินนะ อ่าอันนี้เป็นสูตร น้ำเดือดแล้วเฮาใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไป นี่ อ่าแล้วก็ คนๆมันจักหน่อยบ่ต้องโดนครับเดี๋ยวมันเปื่อยแล้วก็ตักออกบาดนี่ นะครับตักออกตักออกเราสิไป นอกน้ำเย็นนะ นี่ครับ ตักออกอย่าลวกโดนมันสิเปื่อย นี่ รับรองว่า กินได้โดนครับเก็บไว้แช่ช่องฟรีซไว้นี่ นอกน้ำเย็นไว้ นะครับ น้ำเย็นลงไป ครับผม บาดที่นี่พอเราออกมาแล้วเราสิมาปั้นเด้ปั้นเป็นหยังคือเอามาปั้น เราสิมาปั้นพอกินกินแต่ละมื้อกินแต่ละคาบของเรานะ ปั้นแล้วสิเอาไปใส่ถุงพลาสติกแช่ช่องฟรีซไว้นะครับ บ่แม่นว่าใส่เป็นก้อนใหญ่ๆเที่ยเดียวแล้วก็เอาออกมาละลายน้ำมามาอุ่นกินบ่แม่นครับอันนี้คือ สิกินก็คือเอาออกมาถุงหนึ่งหรือปั้นหนึ่งจั่งซี้นะ มันจั่งบ่ต้องเอามาเสียเวลาละลายน้ำแข็งทั้งเบิดแล้วมาค่อยแบ่งกินอันนี้เรากะว่าเออมื้อหนึ่งจั่งซี้อ่ะหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนห้าก้อนหกก้อนครับผมได้หกก้อนนะบัดทีนี้เราสิมาคั่วเครื่องมันนะครับพริกแห้งข่าต้นหอมตะไคร้พริกสดแล้วก็กระเทียมเนาะครับเนาะอ่าเอามาคั่วให้มันหอมๆนะครับนะอันนี้เป็นมันสิหอมเลยเป็นถือว่าเป็นเบสิกเลยก็ว่าได้นะเอามาคั่วจนมันหอมปิดแก๊สแล้วก็ยังคั่วอยู่เนาะเดี๋ยวมันสิไหม้อันนี้เฮ็ดเป็นภาพเร็วเนาะครับเนาะจริงๆมันคั่วโดนกว่านั้นใช้เวลาโดนอยู่แล้วเราก็ตักออกเมนูนี้ใช้เวลาเฮ็ดสองมื้อครับมื้อเดียวบ่พอตอนแรกว่าสิตำเอาอันนี้บดเอาครับมื้อคืนนี่มันดึกก็เลยใส่เครื่องปั่นเอานี่ครับอันนี้เป็นจิ้งหรีดไอ้แมงกะซอนนะเฮาปั่นเอาครับมันดึกโพดมื้อคืนนี่บัดที่นี่ใส่จิ้งหรีดลงไปอันนี้เป็นพริกเฮาครับเครื่องสมุนไพรเฮานั่นแหละใส่ลงไปเดี๋ยวเฮาสิมาตำแล้วก็ปรุงเครื่องนะครับนะใส่เวลาสองมื้อนะครับเป็นเมนูที่เฮ็ดโดนมากแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดมากนะครับนะเมนูสุดพิเศษเลยมันจะไปหากินยากครับบ่ค่อยมีคนเฮ็ดเท่าใดมั้งนะครับนี่เอาตำให้มันเข้ากันนะเข้าพริกเข้าเกลืออ่าเดี๋ยวเราสิมาปรุงนะครับนะมาปรุงรสครับใส่น้ำปลาร้าลงไปครับความนัวน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาลงไปครับนี่ผงแป้งนัวครับใส่หลายแซ่บหลายนะแล้วก็ใบมะกรูดครับเพิ่มความหอมสูตรไผสูตรมันนะครับนะบ่ตายโตสูตรแล้วแต่ผู้มักใส่บักนาวลงไปพร้อมนี่สูตรอีสานกินเรียบครับตำบาดนี่ให้มันเข้าพริกเข้าเกลือให้มันนัวนะครับเรียบร้อยแล้วซีเบิ่งบาดนี่เป็นจั่งใดรสชาตินี่ยกโป้ให้พร้อมแสดงว่าแซ่บครับบ่ทันแล้วเด้นี่อ่าเฮาสิมาตักใส่ถ้วยครับบาดที่นี่สิเอาไปล้วนเอาไปผัดบาดนี่ให้น้ำมันออกอันอันนี้มันมันมันยังแบบชื้นมีความชื้นหลายนะครับเฮาสิเอามาผัดให้มันหอมพร้อมแล้วก็สามารถเก็บได้โดนพร้อมแต่สิบ่ถึงกับแห้งเพราะว่าเฮาเอามากินกับข้าวเหนียวนะครับนะคันเอาไปกินกับข้าวสวยนี่สิผัดให้แห้งให้มันกลิ้งเลยนะครับนะนี่เฮาสิเอามาผัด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 ให้มันหอมเครื่องมันหอมเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนะ นี่ ผัดไปผัดมาผัดจนมันแห้งอ่ะแห้งแห้งกินกับข้าวสวยนี่เอาจนมันกลิ้งได้เลยนะแบบ แห้งเลยอ่ะเอามาโรยกับข้าวสวยนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าข้าวเบิดหม้อ นี่ครับเรียบร้อยแล้วตักออกครับเอาพอประมาณนี้พอไล่ความชื้นมันออกจังหน่อย นะครับนะเพราะว่าตอนแรกมันสิมันสิมันสิแบบ เป็นป่นนะตอนแรกนะอันนี้เอออันนี้ดูดีขึ้นมาครับ
แล้วครับมาแล้วมาแล้วมาพ้อกันกับอีสานกินเรียบเมนูแซ่บๆบ้านๆเฮาอีกคือเก่าแล้วครับ ก็สวัสดีเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน สิพามากินนี่ เออ น้ำพริก แมงจีซอนครับน้ำพริกเอ่อแมงกะชอนนะครับนะ อันนี้แบบภูมิใจนำเสนอมากตั้งใจเฮ็ดมาก <laughs> เฮ็ดขามมือว่าเฮ็ดตั้งแต่หมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟัง นะครับนะ กินกับปลาทอดนะครับนะ นี่ ปลาทอด นี่ ของฝากเขื่อนอันนี้ ของฝากปลาเขื่อนอุบลรัตน์บาทของผลละน้ำพองน้ำพอง อันนี้ก็ของฝากคือกันกิริดเอ้ยบ่แม่นกิริด แมงจีซ้อนครับของฝากจากอุบลนะครับ อันนี้ไปเก็บมาที่เฮาลวกเมื่อวานนี่ นี่ ขามมือขามเว้นกัน ดอกแค่ป่าแค่นาครับแล้วก็สิมี เอ้อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นผักอีหยังผัก ผักแว่นผักอีหยังสักอย่างนี่แหละเนาะ จำชื่อบ่ได้คือกันแล้วก็สิมีบักเขือครับบักเขือแล้วก็สิมีไอ้ หมากกระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบนะครับมา มาแซ่บๆนำกันครับรับรองว่าเด็ดนะ เป็นหยังคือว่าสิเล่าให้ฟังที่เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานวันเสาร์ตอนแลงห้าโมงแลง จนฮอดสองทุ่มบ่แล้วมาเฮ็ดตอนเช้าวันอาทิตย์คือมื้อนี้สดๆร้อนๆเลยครับมามาซิมกันมาลุยกันเลยดีกว่า รับรองเด็ดครับ นี่ ภูมิใจนำเสนอตั้งใจเฮ็ดมากๆเลยครับนี่ นี่ <laughs> จับ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักอิหยัง ผักแป้นกับบัวบกมันคือกันบ่ฮู้บ่ฮู้นะ มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ สุดยอดครับ น้ำพริก แมงกะชอนนรกแตกนี่ยังเผ็ดได้ใจอีหลี ใส่ทั้งพริกพริกสดพริกแห้ง คันผู้ใดบ่ทันร้องนะครับไปร้อง แต่คันผู้ใดบ่กินกับข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวเนี่ย สิเฮ็ดให้มันบ่แห้งขนาดใดแต่ว่าคันกินกับข้าวเจ้าข้าวสวยเฮาเนาะ ไปคั่วเอ้ยไป ไปล้วนไป ผัดให้มันแห้ง จนมันกลิ้งได้นะมันกลิ้งได้ เอาให้มันแห้งเลย แล้วมันสิสามารถเก็บได้โดน เอามาโรยกับข้าวสวยร้อนๆอื้อหือสิได้บอกได้คำเดียวว่าข้าวเบิดหม้อ อือๆๆ นี่ อันนี้กินข้าวกับข้าวเหนียวมันสิบ่ สิเฮ็ดบ่แห้งปานใดนะครับ สุดยอด คุ้มกับการ เฮ็ดข้ามมื้อข้ามเว็นเนาะ ว่าสิตำเอามื้อคืนนี่ สองทุ่มกว่าแล้วยังบ่แล้วอยู่ก็เลยปั่นเอา ลุยเข้าไป นี่ละกินข้าวข้าวเหนียวต้องเฮ็ดประมาณนี้ อืม เต็มสิบบ่หักอีกเอาละ หอมสมุนไพรนะ หอม เครื่องถึงพร้อม ครับ ปลาสร้อยก็ได้ มันล้นถ้วยนะ ได้อัดอัดมันแน่นนะ เลย จิ้มยากจำยาก ไม่จิ้มก็พักนี่ เข้ากันครับ ขนาดนี้มือเช้ายังฮ้อนขนาดนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะหาเมนูบ้านๆแซ่บๆมาเฮ็ดสู่กินสู่เบิ่งนะครับเนาะ คันผู้ใดสนใจอยากลองนะครับ จัดเลย อ่า เฮ็ดตามคลิปได้เลยนะครับนะ รับรองว่าเด็ดหอม ซีดซาดสุดยอดครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดแชร์ให้น้ำนะครับคันถือใจ เป็นกำลังใจให้กันไปละมื้อนี้จวดรถ